ก็สวัสดีครับ มาจัดทริปที่ปากนายเขื่อนสิริกิติ์กันนะครับผม วันนี้ดูว่าทริปนี้จะได้ปลาอะไร นะครับบ้างนะครับผม ก็จะมาหาปลาหมอปัตเตอร์นะครับผมที่ปากนายเขื่อนสิริกิติ์ครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ มาดูจังหวะแรกนะครับดำผุดแรกครับว่าจะเจอปลาอะไรนะครับผม ดำลงไปครับ น้ำค่อนข้างใสนะครับผม จะมีช่วงขุ่นเป็นชั้นนะครับผม แต่ก็ดำได้มาดูผุดแรกกันนะครับ ว่าจะเจอปลาอะไรและจะยิงปลาอะไรนะครับผมนี่ครับปลากระสูบครับอันนี้คือปลากระสูบนะครับ เยอะเลยนะครับผม ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เยอะเต็มไปหมดนะครับ มีปลาหมอปัตเตอร์มาแล้วนะครับผม นี่นะครับยังตัวเล็กอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม เล็งครับผม ยิงเรียบ มาดูปลาหมอตัวแรกนะครับผุดแรกนะครับ ที่ลงดำน้ำนะครับผม นี่นะครับ ไซส์ 7-8 ขีดนะครับผม แล้วเราก็มาต่อกันผุดที่2ไปเลยครับผม ดำดิ่งลงไปตรงจุดเดิมนะครับผม แต่จะออกมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตอไม้ ลงได้ก็รอนะครับผม มาแล้วครับ มาอ่านผ่านไปแล้วครับปลาหมอบัตเตอร์ตัวหนึ่ง ไม่ใหญ่มาก รอต่อไปครับ ว่าผู้ที่สองจะยิงปลาอะไรนะครับ ต่อครับ มาแล้วครับชะโดครับ ชะโดตัวเท่าแขนครับยิงเรียบร้อยครับ มาดูผุดที่สามนะครับผม ดำมาเลาะดำฝั่งขวาบ้างนะครับผม ดำตรงกลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็มาทางขวานะครับผม ดำดิ่งลงไปครับน้ำฝั่งนี้เหมือนจะใสกว่านะครับผม ครับแต่รู้สึกว่าวันนี้ลมแรงมากพายุจะเข้าครับผม แต่เราไม่สนพายุครับ <laughs> เอาละครับเมื่อลงได้ที่ก็รอครับผม ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณ3เมตร2เมตร3เมตรนะครับผมมาแล้วครับนี่ครับผม โอ้ย 4-5 ตัวเลยครับผมจะยิงตัวไหนดีครับนี่ครับนี่ เอาครับเล็งครับเล็งครับเล็งแล้วก็ ยิง เรียบร้อยครับ หมานมากเลยครับ3ผุด3ตัวเลยครับผม ครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนี่ครับผม เดี๋ยวมาชมต่อไปกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม นี่นะครับปลาหมอปัตเตอร์นะครับผมตัวนี้ประมาณไซส์โลนะครับผม มาดูการขึ้นลูกดอกของผมนะครับผมนี่นะครับ หนูนี่นะครับผม มาคล้องสายนะครับผม คล้องสายก่อนครับผม มาคล้องสายเสร็จนะครับผม นี่นะครับ ผมจะใช้ ตัวกดลูกดอกแล้วก็มีเชือกช่วยดึงนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับดูนะครับผม ดึงแบบนี้นะครับเจือกนี่นะครับผม ไม่เจ็บมือไม่ปวดแขนด้วยนะครับ มาต่อจังหวะนี้กันเลยนะครับดำลงไปครับผม รอครับ มาแล้วครับยิง เรียบร้อยครับผม ไม่โดนนะครับผม <laughs> มาต่อด้วยจังหวะนี้เลยนะครับชะโดนะครับยิงเรียบร้อยครับผมมาไกลครับต้องเก็บทุกตัวครับผม ต่อกันเลยนะครับผมดำเลาะไปทางขวานะครับผมมาแล้วครับนี่นะครับปลาหมอปัตเตอร์นะครับนี่นะครับเล็งครับ เล็งนะครับผมมีหลายตัวเลยครับจะเอาตัวไหนดีนะครับนี่นะครับผม นะครับขอเลือกก่อนครับจะยิงตัวไหนนะครับผม เอาตัวไหนดีตัวไหนดีมี4 5 6ตัวเลยครับตัวนี้ครับเล็งยิงเรียบร้อยครับผม นี่นะครับนี่ก็ใส่ประมาณโลได้นะครับผม ครับ นี่นะครับไซโลนะครับผมตัวสวยงามนะครับผม ต่อกันด้วยจังหวะนี้นะครับผม ดำดิ่งลงไปครับนั่นแหละครับหมาแล้วครับโอ้โหเยอะเลยครับนี่ครับ4 5ตัว6ตัวนะครับน้ำประมาณ2เมตรได้นะครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็เต็มไปหมดนะครับเอาตัวนี้แล้วครับเล็งครับเล็งครับแล้วก็ ยิงเรียบร้อยครับผม โอ้ย มาครับ ดูช็อตต่อไปกันเลยครับดำดิ่งลงไปเหมือนเดิมครับ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับลงไปก็เจอเหมือนเดิมครับผ่านไปนู่นแล้วครับยังลงไม่ถึงพื้นเลยครับมาครับเล็งไว้นะครับผม โอ้หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเข้าใกล้แล้วพอยิงไปหลายรอบแล้วครับ สะดุ้งนิดนึงครับนู่นครับมาลางๆครับเอาแล้วครับเล็งครับยิงเรียบร้อยครับดึงมาหนักมากครับนึกว่าจะตัวใหญ่ครับที่ไหนได้ติดต่อด้วยครับผม นี่นะครับหมานต่อด้วยนะครับนี่ไซโลนะครับผมสวยงามครับผม ดำต่อมานะครับผมรอครับยิงเรียบร้อยครับ ได้ปลาเพี้ยตัวแรกของทริปนี้นะครับผมนี่นะครับ ไซส์น่าจะ2โลได้นะครับผมสวยนะครับผม ครับมาต่อกันเลยนะครับผม ตัวนี้ลืมกดถ่ายนะครับนี่นะครับผม เป็นปลาหมอปัตเตอร์นะครับผม มาต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม นี่นะครับเอา เจอปลาหมอปัตเตอร์2แล้วเจอปลาแรดนะครับปลาแรดไม่ใหญ่มากครับตัดสินใจจะยิงหรือไม่ยิงนะครับตอนนี้นะครับ จะยิงหรือไม่ยิงนะครับนี่ครับ จะปลาหมอหรือปลาแรดนะครับยิงเรียบร้อย ไม่โดนนะครับเลือกไปเลือกมานะครับผม <laughs> อันนี้เป็นปลารวม ชุดลงครั้งแรกนะครับผมนี่นะครับจะขึ้นเรือนะครับผมนี่นะครับได้ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันเลยนะครับผมนี่นะครับดำลงไปครับเจอแล้วครับผม ตัวน้อยอยู่นะครับ เอาตัวไหนดีนะครับนี่นะครับเล็งครับเล็งครับยิงเรียบร้อยครับ ใสสวยนะครับผม นี่นะครับมาต่อกันเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับผม นี่นะครับปลาเพียนะครับ มีชะโดนะครับ จะเลือกตัวไหนนะครับผม เล็งครับเล็งปลาเพียนะครับผมชะโดก็มาใกล้นะครับผมชะโดก็ไซส์2 โลได้นะครับผมเล็งปลาเพียดีกว่าครับไม่ถนัดครับยิงไม้บางครับเล็งครับยิงเรียบร้อย ไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณโลนะครับผมปลาเพียนะครับมาต่อจังหวะนี้กันเลยนะครับผม มาต่อจังหวะนี้เลยนะครับดำรอไว้ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเล็งครับ ไม่ยอมหันข้างนะครับ2ตัวครับ เล็งตัวใหญ่อยู่ครับยิงเรียบร้อย นี่ครับตัวนี้เป็นไซส์โลนะครับผมนี่นะครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตาปนๆเลยนะครับผม ต่อกันเลยนะครับนี่ครับเจอชะโดครับนี่ครับหันทางซ้ายครับเจอปลาหมอบัตเตอร์ครับเล็งครับยิง นี่นะคนดำนะครับชุดจะเก่าหน่อยนะครับผมนี่นะครับใสสวยนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับผม ครับเจอชะโดครับชะโดน้อยครับ เล็งครับเล็งครับยิงเรียบร้อยครับผมมาต่อกันยาวๆเลยนะครับผม เว็บทางขวาครับนี่นะครับโอ้โหมารออะไรกันตรงนี้ครับเล็งครับยิงเรียบร้อยครับผม เป็นปลาหมออีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ มาครับต่อกันแล้วครับนี่ครับปลากระแหครับ ยังไม่เห็นมาครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับเอาโอ้โหนี่ครับเพียบเลยครับ ยิง เรียบร้อยครับผม ปลาหมอเช่นเคยนะครับผมนี่นะครับ ออกกันเลยนะครับผม ครับดำดิ่งลงไปครับรอครับผมมาแล้วครับตัวน้อยครับ ยังไม่ยิงนะครับตัวน้อยครับผมมาแล้วครับตัวใหญ่ครับเล็งครับแล้วยิงเรียบร้อยครับผม มาต่อกันอีกช็อตหนึ่งนะครับผมนี่นะครับดำลงไปครับเจอแล้วครับนี่นะครับ ตัวน้อยนะครับ ยังไม่ยิงนะครับ ลงยังไม่ถึงที่เลยนะครับมาจ้องแล้วนะครับผม เป็นปลาที่รับแขกนะครับผมปลาหมอปัตเตอร์นะครับผม รอครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับแวบไปแล้วครับผมตัวน้อยครับมาครับตัวใหญ่ครับอยู่ข้างหลังครับ เล็งครับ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  เล็งไม่ยิงครับเอาตัวไหนตัวนี้ครับเล็งครับ เล็งครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม ปลาหมอปัตเตอร์ครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับน่าจะโลกว่านะครับมาต่อด้วยจังหวะนี้นะครับดำลงไปครับ แล้วก็ยังไม่ทันรอนิ่งนะครับนั่นนะครับแวบมาแล้วครับปลายี่สกนะครับ เล็งครับเล็งตามครับผมเล็งตามแล้วก็ยิง เรียบร้อยครับผม ปลายี่สกนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงามแล้วครับผมนี่ครับผม ไซส์น่าจะ3 กิโลได้นะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับแต่ตัวอ้วนนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับผมดำดิ่งลงไปครับนี่ครับเจอแล้วยิงเรียบร้อยครับเป็นปลาหมอปัตเตอร์นะครับผม นะครับปลาหมอครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ มาต่อจังหวะนี้กันเลยนะครับผม มาแล้วครับเล็งครับยิงเรียบร้อย แถมท่อนไม้อีกต่างหากนะครับนี่นะครับดีมันไม่ลึกนะครับผม แล้วมาต่อด้วยจังหวะนี้นะครับผมนี่นะครับปลาหมอปัตเตอร์มาแล้วนะครับผม ตัวนี้มาใกล้มึงแล้วนะครับนี่ครับส่องสักหน่อยครับยังไม่ยิงนะครับ ยังไม่ยิงนะครับเล็งไว้ก่อนนะครับเล็งครับดูลายก่อนครับเล็งแล้ว ก็ยิงเรียบร้อยครับ ปลาหมอปัตเตอร์อีกแล้วนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็น ปลารวม ลง ครั้งที่สองนะครับนี่ครับจะขึ้นเรือครั้งที่สองนะครับผม ครับ แล้วเราก็มาต่อด้วยจังหวะนี้นะครับน้ำใสนะครับผมนี่นะครับน้ำใสนะครับผม ตรงจุดนี้ค่อนข้างใสนะครับ ดำลงไปครับประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรนะครับไม่ลึกมากนะครับผม แล้วก็รอครับผม มาแล้วครับปลากระแหครับผ่านไปครับผม ปลากระสูบครับมาแล้วครับผม ปลาหมอปัตเตอร์ครับเล็งไว้แล้วครับเล็งแล้วครับแล้วก็ ยิง เรียบร้อยครับผม ต่อด้วยจังหวะนี้นะครับปลาเพียครับลอยมาแล้วเล็งแล้วครับเล็งแล้วยิง เรียบร้อยแล้วครับผม ลอยเข้าหานิ่งๆเลยนะครับนี่ครับไซส์ประมาณไม่ถึงโลนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาดูจังหวะนี้นะครับนี่นะครับปลาหมอบัตเตอร์มาแล้วครับผมเล็งไว้นะครับเล็งไว้นะครับ 2-3 ตัวจะยิงตัวไหนนะครับเล็งตัวล่างนะครับยิงเรียบร้อยนะครับผม ต่อนะครับดำลงไปนะครับผมมาแล้วครับผมปลาหมอปัตเตอร์ครับเล็งแล้วครับเล็งแล้วครับ ยิงไม่ยิงนะครับผมตัวน้อยนะครับตัวใหญ่มาครับเล็งตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับผมเล็งครับยิงเรียบร้อยครับผม นี่นะครับผมปลาหมอปัตเตอร์นะครับผม กลับมาต่อกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลานะครับผม ดำลงไปแล้วนะครับผม มาแล้วครับ 4-5 ตัวครับจะยิงตัวไหนดีนะครับผมข้างหลังก็มีนะครับผม เล็งไว้ครับจะยิงตัวไหนครับยังเลือกอยู่นะครับผมเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม ต่อครับผมนี่นะครับกระสูบมานะครับโอ้โห กระสูบเยอะนะครับแต่ตัวน้อยไม่ค่อยใหญ่นะครับปลาหมอปัตเตอร์ก็มีนะครับนี่นะครับผม ผ่านไปครับผม ปลากระสูบเยอะนะครับมาแล้วครับเล็งยิงเรียบร้อยครับต่อเลยนะครับผมดำไปแล้วก็รอนิ่งๆครับมาแล้วครับยิงเรียบร้อยนะครับเป็นปลานิลนะครับผม ปลานิลนะครับ ไซโลกว่านะครับผมนี่นะครับไซสวยนะครับผม ใสสวยเลยนะครับผม ครับเพื่อไม่เสียเวลาครับมาต่อช็อตนี้กันเลยนะครับผมมาดูครับ จะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช็อตเด็ดนะครับผมนี่นะครับมาดูกันนะครับดำดิ่งลงไปครับผม มาถึงที่ก็รอนะครับผม รอครับ มาแล้วครับเล็งยิงเรียบร้อยครับมาเร็วเราก็ต้องยิงเร็วนะครับผม มาดูครับผมว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับผม ตอนแรกก็สงสัยอยู่นะครับปลาอะไรนะครับ ปรากฏว่าเป็นนี่นะครับ ปลาจีนนะครับผม นี่ครับ เป็นตัวแรกนะครับที่ได้นะครับปลาจีนนะครับผม ไซส์น่าจะอยู่ที่ 3-4 โลครับผม ปลาจีนนะครับ คือมาวันนี้คือ ลมพายุจะมาพอดีครับพอดีคลื่นลมแรงนะครับผม แต่ก็ได้ พอประมาณนะครับผมถ้าคลื่นเมื่อลมไม่แรงก็น้ำน่าจะใสกว่านี้นะครับมาดูช็อตสุดท้ายนะครับผม ดำดิ่งลงไปนะครับผมนี่นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมฝากเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ดำดิ่งลงไปแล้วก็รอนะครับผม มาแล้วครับ เล็งครับผมแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับผม ครับจะค่ำแล้วนะครับก็เลยต้อง ขึ้นแล้วก็กลับก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่นะครับนี่เป็นปลารวมนะครับผม ชุดที่3ครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ไว้ใต้ลิงก์เลยนะครับผมขอบคุณท่านสมาชิกที่คอมเมนต์มานะครับต้องการคลิปยาวๆหน่อยนะครับนี่นะครับผมจัดให้แล้วนะครับผม คลิปน่าจะเกือบ20 นาทีแล้วครับผม ครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีจัดมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นปลาเพียนะครับผม ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับอันนี้เป็นคลิป ปากนายนะครับผมปากนายเขื่อนสิริกิติ์นะครับผม ครับสวัสดีครับผม